สวัสดีครับเพื่อนๆ <laughs> พบกับรายการ เพลงพาเพลินเพลงอารมณ์ดีอีกแล้วครับท่าน ฝนตกอย่างหนักนะฮะ บรรยากาศ ฝนตก ใกล้ๆ แถวเยาวราชนะ เออ มีเพลงมาฝากเป็นเพลง ของพี่มนต์แคนแก่นคูนนะฮะ คำว่าฮัก มันเหียถิ่มใส ดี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  ดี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  ดีดีดี ดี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  โอ้เจอแล้วฮะ โอ้โห เครื่องมือหากินของเราเพิ่ง นึกว่าหาย อ้ายบ่อยากเชื่อสายตา ว่าภาพตรงหน้าสิเป็นความจริง ก็เคยที่ก็คนที่เคยสัญญา คนที่บอกว่าที่ตายก็บ่ทอดทิ้ง กำลังกอดกันอิงติง กอดอิงติง อยู่กับคนอื่น ก็ เพิ่งจะ ฝึกร้องแต่ยังจำเนื้อไม่ได้นะครับเพลงนี้นะ แล้วคำว่าฮักกัน มือนั้น มันเหียถิ่มใส แล้วคน ที่ว่าฮักกัน แล้วคำว่าฮักกัน มือนั้น มันเหียถิ่มใส แล้วคนที่ว่าฮักหลาย มือ ก็ จำไม่ได้จริงๆนะ <laughs> เอาพอหอมปากหอมคอนะ